สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะขอซูมปั๊บโอเคสวัสดีครับ
ตอนนี้เราสองคนนะคะ พาทุกคนมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันอีกแล้ว
ญี่ปุ่น
ทริปนี้เป็นทริป autumn ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งทริปนี้เรามาทั้งหมดกี่วัน
8-9 วัน
9 วัน ซึ่ง 9 วันเนี่ยเราจะมีเที่ยวโตเกียวและรอบๆ แล้วก็ไปถึงเซนไดด้วย
อืม
ทริปนี้เหมือนเดิมเราจะสรุปค่าใช้จ่ายทั้งทริปให้ทุกคน แล้วเราก็จะค่อยๆแบบรีวิว up ไปแต่ละวันให้ทุกคนได้ดูเพื่อจะได้ดูเป็นข้อมูลด้วยว่า กินยังไงใช้ยังไงเที่ยวยังไงเนาะแล้วก็
โอเค
ทริปนี้เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เริ่มไปจากการรับพาสรถไฟเข้า ในเมืองกัน
โตเกียวก่อน
โอเคไป <laughs> ซึ่งพอเราออกจากตม.รับกระเป๋าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ออกมาแล้วเลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาแล้วหาบันไดทางลง ซึ่งเราจะไปรับพาสกัน รอบนี้นุ้ยซื้อพาสแบบ Japan All Pass มาแบบ 7 วัน ซึ่ง 8 วันเนี่ยจะอยู่ราคาที่ 7,899 บาท ซึ่งเราซื้อได้จากเว็บ agent ต่างๆ รอบนี้ก็ซื้อจาก KKday มา เลี้ยวขวาปุ๊บมีทางเดินลงให้เราเลี้ยวลงด้านล่างเลยนะ แล้วก็ เราเดินมาจนถึงเคาน์เตอร์ JR เป็นตู้แบบนี้นะ แล้วเราก็ไปเขียนไปแลกพาสที่เราซื้อมาจากที่นี่นะคะ อันนี้คือเถียงเรื่องอะไรกันอยู่
กำลังเถียงเรื่องไอ้สถานีนี้แหละ ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเก่าทำไมเราไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เหมือนมันทำใหม่อ่ะแล้วก็
อืม
JR ใหญ่ขึ้น <laughs> ไปตอนเนี้ยเมื่อกี้เราอ่ะซื้อพาสแบบ 7 วันใช่ไหม ทีเนี้ยมันเหลืออยู่วันนึง เราก็เลยต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเข้าเมือง เอ้ยซื้อตั๋วรถไฟอ่ะเข้าเมืองแยก เพราะว่าวันนี้มันค่ำแล้ว ถ้าเราไม่ซื้อตั๋วรถไฟอ่ะ เราใช้ JR Pass เลยอ่ะ มันก็จะไม่คุ้ม เราก็เลยจะเลือกใช้บริการของไอ้นี่ เคนไซ มันอ่านว่าอะไรวะ ทีเนี้ยเราดูราคาคร่าวๆแล้ว มันน่าจะประมาณแค่ 300-400 บาทของอันเนี้ย เราก็เลยจะซื้ออันนี้เข้าเมือง ป่ะ สถาน
อันนี้มันหวานเย็นมาก
เรา ไม่ใช่หวานเย็น หรืออาจจะหวานเย็นก็ได้ แต่มันถูกกว่าประมาณครึ่งนึงอะ ถูกกว่าครึ่งนึงก็เอานี้แหละ เราไม่รีบ นี่ค่ะ ค่าใช้จ่ายแรกนะคะ ก็คือนั่งรถเข้าเมือง 1,270 เยนลงที่โนโปลีนะคะสำหรับที่พักของเราคืนนี้ ไปโลด จากสนามบินก็มาถึงในเมืองที่พักแล้วค่ะ เราพักกันที่ Hotel Longwood อยู่ย่านโนโปริ ออกมาประตูทางใต้ แล้วก็ถึงเลยนิดเดียว
นี่ครับโรงแรมนี้มีพาสขายด้วยเป็นพาสที่เป็น
Subway
subway แบบ
ที่แบบ 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง แล้วก็ 72 ชั่วโมงสะดวก
ราคาก็จะตามนี้เลยนะครับมีผู้ใหญ่มีเด็ก
พี่น่าจะ 2,000อ๋อนึกว่าพี่
ปกติเราจะซื้อกันที่สถานีรถไฟแต่ว่าที่นี่ที่โรงแรมลางวูดเนี่ยมีขายด้วย
น่า เหรียญนั่นเหรียญ 2 ห้อง 2 คืน 2 ห้อง 2 คืน 3,000 เอ้ย 31,056 เยนนะคะ 31,056 เยน ก็คือหารกัน 4 คน 2 ห้อง 2 คืน ไปค่ะ วันนี้ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้วเราเก็บกระเป๋าก่อน เราจะเริ่มวันนี้ด้วยการ ไปช้อปปิ้ง
ขึ้นลิฟต์ นึกว่าขึ้นลิฟต์
รู้ไหมปกตินุ้ยไม่เคยได้ยิน เก็บรองเท้าเลยพี่ต้นบอกว่าตัวเองจะช็อปอะรอบนี้พี่ต้นวางแผนมามีซื้อเสื้อ2ตัวละแล้วก็มีรองเท้าด้วย เอ้ยมีนาฬิกาด้วยแล้วอยู่ๆก็นั่งว่าเอ้ยนาฬิกาไม่ซื้อดีกว่าซื้อมือถือ
โอ้โห
มือถือกลับไปซื้อที่บ้านนะ
โหซื้อทุกอย่างเลยเนี่ย
มีตังค์เหรอ
ไม่
ตังค์อยู่ที่เมียเมียไม่ให้ ตอนนี้เราเข้าห้องแล้วห้องถือว่ากว้างกำลังดีเนาะไม่อึดอัดไม่คับแคบเลย ก็ญี่ปุ่นถ้าสำหรับญี่ปุ่นถือว่ากว้าง มาดูในห้อง
ถ้าสำหรับเมืองไทย
ก็ดี
แคบกว่าฮอปอิน
นิดนึงแต่ญี่ปุ่นนี่ถือว่ากว้างกว่าอาป้าแล้วนะ
ใช่กว้างกว่าป้า
แต่มันก็อยู่ที่ไทยที่เราจองด้วยแหละก็ มีเตียงเลยเข้ามาปุ๊บก็มีเตียงมีโต๊ะหัวโต๊ะนิดนึงแล้วก็มีทีวีมีลิ้นชักชั้นเก็บของปกติเลยค่ะ เราแบบเอาเร็วๆให้ทุกคนเห็นว่ามันมีอะไรเนาะแล้วก็มีแก้วน้ำมีชากาแฟแล้วก็มีการน้ำร้อนไว้ให้
แต่กาแฟญี่ปุ่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับให้ทางที่ดีพกมาถ้าคนชอบกินกาแฟ
มีหน้าต่างด้วย
อ๋อมีวิวด้วยเหรอ
ใช่ แต่ต้องมองไปไกลๆถึงจะสวยอ่ะ
อ๋อใกล้ๆเป็นตึก
ใกล้ๆเป็นตึกแบบน่าจะเป็นโรงแรมห้องพักเหมือนกันแหละอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย
เออแต่ข้างล่างเรานี่เป็นย่านช้อปปิ้งเลยนะของกินเยอะมากอ่ะ
ใช่ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บของกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาออกไปตะลุยย่านอื่นกันต่อค่ะ
ใช่
ตอนนี้ในห้องน้ำก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นตามสไตล์ญี่ปุ่นเนาะชักโครกแบบอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็มีพวกเตรียมพวก ออนิตี้ต่างๆไว้เป็นขวดฝาปั๊ม นี่ประมาณนี้ ก็มีอ่างตามสไตล์ญี่ปุ่นทั่วไปที่เราเห็นเลยมีผ้าขนหนูอยู่ทุกอย่างถือว่าครบครัน มีตัวหนวดนะคะ
โอ้
ไปค่ะไปกินข้าวกันเถอะหิวแล้ว อันนี้คืออะไรคะ มาเที่ยวญี่ปุ่นหรือเดินอยู่แถวบ้านคะ
เดินแถวบ้านค่ะ พอดีว่าก็หนาวเท่ากับ
นี่เขาเรียกชุดเดินหลาดนัด
<laughs>
อากาศมันก็
จุดเดินหลาดนัด
เหมือนที่บ้านเลยค่ะ
ย่านเนี่ยพี่ต้นมันคือย่านที่มันมีแมลงมุมใช่ปะ
ไม่แน่ใจแต่ที่รู้ตอนนี้อากาศไม่ได้หนาวมากเดินกำลังสบายมากเลย
อันเนี้ยชอบอากาศแบบนี้
ค่าใช้จ่ายนะครับนั่งรถไฟไปชินจูกุ ชินจูกุใช่ไหมเออคนละ200 เยน
ชินจูกุใช่ เย็นโอเค
ก็เป็น400 เยน
ไป ไปโลด ตอนนี้เราสองคนก็มาถึงชินจูกุแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน คือแบบหงุดหงิดความเบลออะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้อัพเฟอร์แมร์พรุ่งนี้เราจะชัดขึ้น เราจะไม่เบลอแบบเราจะชัดขึ้น
เราจะชัด
อันนี้เบลอจริงจังอะ
ส่องอย่างนี้เลยใกล้หน้าแม่งเลย
คือแบบมันจะโฟกัสเมื่อเราหน้าใหญ่อยู่หน้ากล้องเท่านั้นอะพอเราถอยห่างปุ๊บนะ
ไม่ใช้หมด
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ไปหาอะไรกินอะไรก็ได้ ตอนนี้หิวมากๆ เรามากินร้านนี้กันค่ะ นี่ อยู่ตรงหัวมุม ตรงแยกชินจูกุเนาะ ขึ้นไปที่ชั้น2ตรงนี้มันจะมี 3-4 ร้านอะแต่เราแยกขึ้นชั้น2ไป เป็นร้านที่เราเคยมากินแล้ว แล้วก็มันง่ายสะดวกอร่อย ที่สำคัญคือข้าวฟรี
นี่เป็นการบังคับมากินเนื้อโดยไม่รู้ตัว
นี่ร้านเนี้ยเป็นร้านที่เราเคยมากินแต่เมื่อก่อนมันมีไก่ทุกคนแต่สงสัยไก่ขายไม่ดีเนาะคนมันก็เลยเป็นเมนูเนื้อหมดเลย เนื้อหลายประเภทมากดูดิ
ไม่ปกติ
แล้วก็คนเนี้ยไม่กินเนื้อ แล้วก็โดนบังคับกินเนื้อ
น่าสงสาร
<laughs>
มารอบนี้โดนกินเนื้อแล้ว
แล้วก็เขาก็ทำสดๆตรงนี้แหละ แต่ก็จะมีกระจกกั้นเนาะ แล้วก็มีพวกเครื่องปรุงไว้ให้เรา
จะไปทำไมเนี่ย
ก็มีน้ำจิ้มอยู่2อัน ของพี่ต้น ดูเดือดมากค่ะ
การบินไทยได้ไหม
เราไป
การบินไทยได้ไหม
จะเริ่มกินแล้วนะ มันจะมีซอส2แบบ อันนึงเป็นพริกไทยดำ อันนึงก็จะเป็นซอสเผ็ด ร้อน
กินไปครับ
เมื่อกี้
มื้อนี้ หมดไป 5,170 บาท เอ้ย 70 เยน
สำหรับ3คนเนาะเดี๋ยวนุ้ยค่อยไปหารสรุปตอนรายวันให้ว่า
ใช่ 3 คน มีเบียร์แก้วหนึ่งแล้วก็มี
เนื้อ3จาน
เนื้อที่เป็นแพงหน่อยก็ 2,100 กว่าบาท แล้ว
เย็น
เย็นโอ้
ไม่ได้ร้อนนะเนี่ย
เย็น
<laughs> ไป คือยูนิโคลมีความพิเศษมากทุกคน แค่เราเอาผ้าใส่ในถังเนี้ย แล้วมันก็คำนวณเงินได้เลยเว้ย อ่ะ เริ่ม
นะคะ
ภาษาก่อนไหม ภาษา
นะคะ
กดภาษานะคะ
ภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วก็เลือกภาษาอังกฤษนะคะ
confirm นะคะ
confirm นะคะ สตาร์ทค่ะ
start นะคะ no นะคะ
ลอง
พอดีเราไม่มีนะคะหยิบวางใหม่นะคะ
อ๋อหยิบวางใหม่ หยิบวางใหม่ เห็นไหม แค่เราโยนผ้าลงไปมันขึ้นมาเองเลยว่ามี2 item เว้ย item ละ 1,500 เยน
next ค่ะ confirm นะคะ
แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจ่ายเงินสดหรือบัตรเครดิตหรือแบบไหนก็ตามแล้วแต่ที่เรามี แค่นั้นเอง
เรา
จ่ายบัตรปะล่ะ
ลองจ่ายบัตรดูลองนะลองแต่ดู
อันนี้ อ๋อ นึกว่าจะใช้ K-Bank
เออใช้เคเบิลก็ได้นี่หว่า ไม่ใช่งงงนะชีวิตฉัน
แล้วก็แค่เสียบบัตรตรงนี้
เสียบเหรอ
ใช่ไหม ไหน
เสียบนี้
เสียบนี่เออ
ข้างใต้
ถ้า KBank มันจะเหลือ2.7ใช่ไหม มันจะถูกกว่าใช่ไหม
มันบอกเหรอ
KBank มันสองจุดกว่ามันไม่ใช่นี่
แล้วก็เซ็นตรงไหนวะเอาปากกาขึ้นมาปากกาขึ้นมาเซ็น
เป็นเนี่ยปากกา
บ้านนอกมากเลยอ่ะภาษาไทยอยู่เลยเซน confirm ตรงไหนคะ
น่าจะ กดขวา
ชัวร์ใช่ไหมคะ
Complete เสร็จแล้วนั่นไง โอเค signature confirm โอเค แย่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปใส่ถุงเองค่ะ
ไหนใบเสร็จอ่ะ
เดี๋ยวดิรอก่อน
นี่ไง
แล้วใบเสร็จก็จะออกมานะทุกคน ดูเหรอ วันนี้นะก็ได้ถุงช็อปมา1ถุง เดี๋ยวไปดูราคาที่ห้องนะ ส่วนพี่ต้น มีค่าใช้จ่ายในส่วนของตั๋วขากลับ
กลับบ้าน
คนละ200 เยนเหมือนเดิม
200 เยนสองคนก็400
ไป มาค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องของวันแรกแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อกี้พี่ต้นขอถุงเซเว่นหน่อย
Family
Family Mart ก็ไปก่อนเข้าห้องก็ช็อป Family Mart เหมือนเดิมตามสไตล์เนาะ ก็ค่าใช้จ่ายใน Family Mart เมื่อกี้หมดไป929 เยนนะคะ ก็จะได้น้ำเปล่ามา1ขวด น้ำเปล่าเนี่ยเวลาเราซื้อนุ้ยแนะนำว่าให้ซื้อน้ำเปล่าขวดใหญ่นะแล้วก็ถ้าระหว่างวันเราหิวก็คือกดขวดเล็กแล้วเก็บขวดเล็กมาแล้วก็แบ่งจากขวดใหญ่ไปงงไหม ก็ถ้าขวดเล็กอะมัน100 เยนเหมือนกันแต่ถ้าขวดใหญ่ก็100 เยนเหมือนกันก็คือราคาเท่ากันแต่ได้ไซส์ขนาดนี้มาแล้วก็เผื่อต้มน้ำกินกาแฟต้มน้ำกินบะหมี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็คุ้มกว่า แล้วก็เมื่อกี้ได้ตัวนี้มา น้ำกีวีเดี๋ยวจะลองกินตัวนี้เพิ่งซื้อมาครั้งแรกนะคะ แล้วก็ขนมคัสตาร์ดข้างบนเป็นชีสเค้กน่าหม่ำมาก อันนี้เป็นน้ำส้มของพี่ต้นที่มี 9% นะคะ ไม่ใช่น้ำส้ม 9% นะคะแอลกอฮอล์ 9% แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่เยลลี่ที่ชอบกินมากนุ่มแล้วก็เคลือบน้ำตาลแล้วก็รสชาติเขาจะเปรี้ยวๆเปรี้ยวอมหวานก็คือกินแล้วก็แบบแก้เลี่ยนแก้เมารสหรือแก้อะไรก็คือกินแล้วโอเครู้สึกดีชอบอันนี้ มาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราไม่ได้แบบพาเที่ยวเยอะมากเพราะว่าเรามาถึงค่ำแล้วแต่จะมาอธิบายค่าใช้จ่ายก่อนการเดินทางกับค่าใช้จ่ายของวันนี้ให้ทุกคนรู้ก่อนว่าเป็นข้อมูลว่าเฮ้ยมาทริปเนี้ยพี่นุ้ยหมดไปเท่าไหร่ซึ่งวันนี้เป็น EP แรกก็คือเป็นคลิปแรกหรืออาจจะเป็นคลิปที่2เพราะคลิปแรกน่าจะเป็นคลิปการเดินทางของสายการบินไปเนาะ คลิปนี้เราก็มาอธิบายเรื่องค่าใช้จ่ายที่พักของนุ้ยมีทั้งหมด4ที่8คืน ก็เริ่มจากโตเกียว2คืนแรกมาถึงที่ลังวูดนี่แหละที่เรานอนกันคืนนี้2คืนนุ้ยจ่ายไป 4,337 บาทสำหรับ2คืนก็ต่อคนตกละ คนละ 2,168 บาทนะคะ หลังจากโตเกียว2คืนเนี่ยเดี๋ยวนุ้ยจะไปนอนที่เซนไดอีก4คืนซึ่งที่เซนไดนุ้ยจะนอนที่อัปป้าวิลล่าโฮเทล ประมาณนั้นชื่อยาวมากเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นซับให้นะ ก็จะนอนที่เซนไดเนี่ย4คืนเลย ก็ตกราคา 10,810 บาท 10,810 บาท หารต่อคนแล้วสำหรับ4คืนก็จะเหลือที่คนละ 5,405 บาท ก็ถูกนะ ก็ตกคืนคนละพันนิดๆอะไรเงี้ย แต่สะดวกเพราะติดกับสถานีเซนไดเลย หน่วยว่าเป็นศูนย์กลางสำหรับกระจายออกไปเที่ยวที่ต่างๆของทริป 3 ก็เป็นที่พักคืนโตเกียวหลังจากกลับมาเซนไดนุ้ยจะมานอนโตเกียว1คืน ก็ที่เนี่ยราคาก็ถูกมากไม่น่าเชื่อว่าจะได้อาป้าในราคาคืนละ 1,508 บาทมา ก็ตกราคาคืนนี้คนละ 754 บาท โดยประมาณเนาะ นุ้ยปัดเศษทิ้งนะคะ แล้วก็สุดท้ายคืนสุดท้ายเนี่ยเราจะไปนอนที่พักที่ใกล้สนามบินกัน เพราะว่า เราเดินทางไฟเช้ามาก จองตั๋วได้ไฟเช้ามาก ก็เลยแบบ ไปนอนใกล้สนามบินดีกว่า ก็คือนอนที่ อัปป้านาริตะ ถ้านุ้ยจำชื่อไม่ผิดนะ นุ้ยไม่ได้จดชื่อนะ จดชื่อที่พักมา ก็จะคืนละ 1,884 บาท ก็ตกคนละ 947 บาท นั่นคือค่าในส่วนของค่าที่พัก 4 คืนนะคะ ประกันการเดินทาง นุ้ยซื้อประกันการเดินทาง หลายคนถามว่าซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหนก็ได้ แต่นุ้ยอะใช้ของ KPI แต่ไม่เคย คือซื้อมาเผื่อนะ เผื่อว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่เคยทดลองใช้จริงว่ามัน เคลมง่ายไหมหรืออะไรยังไง แต่ซื้อเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นที่สามารถสะสม point ของ Big Point ได้ และก็สะสม หรือจะเลือกเป็นสะสมไมล์ของการบินไทยก็ได้ และยังได้เป็นบัตรส่วนลดของ Starbucks มาด้วย ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ถ้าไม่ได้ใช้ประกัน แต่ยังได้ส่วนลดต่างๆมา แล้วก็ได้สะสมไมล์ด้วย พาสทริปนี้นุ้ยซื้อพาสเป็น Japan All Pass ที่ใช้สำหรับ 7 วัน 7 วันเนี่ย ราคาอยู่ที่ 7,899 บาทนะคะ ต่อคน 2 คนก็ ใช้ได้อยู่แหละ ก็ ต่อมาเป็นค่าซิม ค่าซิมนุ้ยใช้เป็นซิม True Five เป็นซิมเดิมเนาะ ซิมเดิมก็ราคา 299 บาทเติมเงินไป สำหรับการใช้เน็ต 8 วัน 4 จิก แต่ถ้าคนที่อยากใช้เน็ตเยอะๆ ซื้อเป็นซิมใหม่ก็ได้ 399 เนี่ย จะอยู่ที่ 6 จิกนะคะ ข้อมูลประมาณนี้ แล้วก็เบ็ดเสร็จต่อคน ของวันนี้ สำหรับเบ็ดเสร็จรวม 2 คนนะคะนุ้ยจริงๆนุ้ยมา 4 คนแต่นุ้ยพยายามคิดราคา 2 คนให้ทุกคนนะ เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจง่ายว่าเอ้ยถ้ามาเป็นคู่กันเป็นแฟนเนี่ยราคาเท่าไหร่เพราะนุ้ยจะแยกอาหารเฉลี่ยของแต่ละคนออกหมดแล้ว แล้วมาอธิบายให้ทุกคนดูเป็นสำหรับถ้ามา 2 คนจ่ายเท่าไหร่มา 1 คนจ่ายเท่าไหร่ เพราะว่านุ้ยไม่คิด 4 คนเพราะว่าบางอย่างของ 4 คนเราไม่ได้จ่ายร่วมกัน เราก็เลยไม่เอามาหาร ในนี้ สำหรับก่อนการเดินทางนะคะ รวมค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จแล้ว 2 คนเนี่ยจะอยู่ที่ 35,965 บาท หารเป็นเงิน หารต่อคนแล้วก็จะตกอยู่ที่คนละ 18,047 บาท สำหรับค่าที่พัก 8 คืน ค่าพาการเดินทาง ค่าประกันเดินทาง แล้วก็ค่าซิม อินเทอร์เน็ตที่เรามาใช้ที่นี่นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับค่าใช้จ่ายของการเดินทางก่อนการเดินทาง แล้วเดี๋ยวพอคลิปสุดท้ายนุ้ยจะเอายอดรวมของทุกวันเนี่ยมาสรุปให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ทั้งทริป มาเอง 9 วันเนี่ยคุ้มไหม หรือมากับทัวร์คุ้มกว่า หรือยังไงก็จะเป็นข้อมูลให้กันทุกๆวัน ต่อมา นั่นคือของการก่อน นั่นคือของก่อนการเดินทาง ต่อมานุ้ยขอสรุปในส่วนของ ค่าใช้จ่ายวันนี้ที่จ่ายเป็นเงินเยนไปนะคะ ก็จะเริ่มคิดเป็นเงินเยนนะ นุ้ยขอคิดเลขเป็นเงินเยนไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปเป็นเงินบาทให้อีกทีนึง ค่ารถเข้าเมือง 2 คน 2,540 เยน ตกคนละ 1,270 เยนนะคะ ค่ารถไปชินจูกุก็คือเมื่อกี้ที่เราไปทานข้าวกันก็ตก 800 เยน คนละ 400 เยนนั่นเอง อาหารเย็นเนี่ย เมื่อกี้นุ้ยบอกไว้ตอนเราไปกินข้าวเนาะว่าราคา 3 คนเนี่ย 5170 แต่ด้วยราคาที่แบบนุ้ยกับต้นกินแล้วก็น้องเขากินเนี่ย ราคามันไม่เท่ากันนุ้ยก็เลยหักค่าใช้จ่ายของน้องออกไป เหลือเป็นของนุ้ยกับต้นน่ะ 3,905 เยน ก็ตกคนละ 1,952 เยนสำหรับข้าวเย็นที่เป็นตัวเนื้อที่เรากินไปนะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะวันนี้เมื่อกี้นุ้ยไปช็อปที่ <laughs> Family Mart ใช้คำว่าช็อป Family Mart นะ Family Mart มาซื้อของกินของใช้ เบ็ดเตล็ดเบ็ดสับของเรานั้นเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย บอกให้รู้ว่าเมื่อกี้ไปช็อปยูนิโคมาด้วย 922 เยน ตกคนละ 464 เยนนั่นเอง นั่นคือค่าใช้จ่ายที่มีความจำเป็น เหรอ บางอย่างก็ไม่จำเป็นหรอกอย่างเช่นซื้อของกินอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จำเป็นมาก เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็แค่นี้ ฝากติดตามคลิป ถัดๆไปด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็คือคลิปถัดไปเนี่ยนุ้ยกับต้นน่ะจะพาทุกคนไปเที่ยวที่สวนฮิตาชิซีไซปาร์คตอนนี้มันจะมีดอกโคเชียสีแดงสดมาก เดี๋ยวไปรอดูว่าสวยขนาดไหนแล้วก็ถ้ากลับมาแล้วเนี่ยจะพาไปร้านคาเฟ่น่ารักย่านกิ๊บๆเก๋ๆในโตเกียวกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ส่วนพี่ต้นอาบน้ำอยู่นะนุ้ยบ๊ายบายคนเดียวนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย